サーバント、Lancer、スパルタ王レオニダス、ここに推参。
กษัตริย์แห่งสปาร์ตา ลีโอไนดัส กษัตริย์ลีโอไนดัสประสูติเมื่อปี ห้าร้อยสี่สิบ ก่อนคริสตศักราช เป็นโอรสคนที่สองจากภรรยาคนแรกของกษัตริย์อานาซิสไดดาสที่สอง บรรพบุรุษนั้นสืบเชื้อสายจากชาวดอเรียน มีพระมเหสีพระนามว่ากอโก เมื่อกษัตริย์ลีโอไนดัสมีอายุได้เจ็ดปี พระองค์ถูกนำออกมาจากครอบครัวเพื่อฝึกการต่อสู้ให้มีร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็ง มีความทนทานต่อสภาพทุกข์ยากและลำบาก รวมทั้งยังมีความเชี่ยวชาญในการนำกองทัพ ปีที่ สี่ร้อยแปดสิบ ก่อนคริสตศักราช กษัตริย์เซอร์เซสที่หนึ่ง ได้นำกองทัพเปอร์เซียขนาดมหาศาลจำนวน ห้าแสน คน ประกอบไปด้วยกองทัพบกและกองทัพเรือ โดยนำทัพมาด้วยพระองค์เอง เข้าโจมตีดินแดนกรีกทางเขตมาซิโดเนียน เพื่อเป็นการล้างแค้นแทนกษัตริย์ดาริอุส ซึ่งเป็นพระบิดาของพระองค์ ถือเป็นการเปิดฉากสงครามเปอร์เซียครั้งที่สอง หลังจากที่กษัตริย์ดาริอุสเคยพ่ายแพ้แก่สงครามพันธมิตรแห่งกรีกในสงครามเปอร์เซียครั้งแรก เมื่อทราบข่าวนครรัฐสำคัญของกรีกได้รวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวตั้งรับทัพของเปอร์เซีย ประกอบไปด้วยทัพผสมระหว่างทหารเอเธนสปาร์ตา และนครพันธมิตรกว่า เจ็ดพัน นาย นำทัพโดยกษัตริย์ลีโอไนดัสแห่งสปาร์ตา พระองค์ได้นำไพร่พลเคลื่อนทัพไปตั้งมั่นอยู่ที่ช่องเขาเทอร์โมไพเล เพื่อสกัดกองทัพเปอร์เซียไว้จนกว่าบรรดาพันธมิตรของพระองค์จะสามารถรวมพลกองทัพเรือ กองทัพบกจนเสร็จสิ้นนั่นเอง กษัตริย์เซอร์เซสทรงส่งทูตไปเจรจากับกษัตริย์ลีโอไนดัสให้ทำการยอมจำนนและถอยทัพไปโดยดี แต่กษัตริย์ลีโอไนดัสได้ทรงปฏิเสธ กษัตริย์เซอร์เซสจึงตัดสินใจส่งกองทัพบุกเข้าโจมตีทัพของลีโอไนดัส ในช่วงสองวันแรก การรบนั้นกษัตริย์ลีโอไนดัสได้เป็นฝ่ายได้เปรียบ เนื่องจากสปาร์ตานั้นเป็นรัฐทางทหารที่ถือได้ว่ามีความแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของกรีกโบราณ แต่แล้วโชคชะตากลับเข้าข้างเปอร์เซีย เนื่องจากมีชาวกรีกผู้ทรยศ นามว่าเอมพิเทส ได้ไปเข้าเฝ้ากราบทูลกษัตริย์เซอร์เซส ถึงช่องทางที่สามารถผ่านไปได้ โดยขอสิ่งตอบแทนเป็นรางวัล ตอนรุ่งเช้าในวันที่สามของสงคราม แม่ทัพเปอร์เซียได้นำทหารจำนวนหนึ่งไปตามเส้นทางลับนี้ และพบกับกองทหารชาวโปเซียนจำนวน หนึ่งพัน นาย ที่กษัตริย์ลีโอไนดัสได้ให้เฝ้าเส้นทางนี้ไว้ ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน เปอร์เซียเป็นฝ่ายชนะ ทำให้เปอร์เซียสามารถยึดเส้นทางนี้ได้ทั้งหมด เมื่อกษัตริย์ลีโอไนดัสทราบว่ากองทัพของตนนั้นถูกล้อมรอบ จึงทำการเรียกประชุมแม่ทัพนายกองทั้งหมดและออกคำสั่งให้ทัพจากนครกรีกอื่นๆ ถอยทัพไปรวมพลกับกองทัพพันธมิตร ส่วนตนเองพร้อมกับทหารสปาร์ตาอีก สามร้อย นาย จะคอยสู้เพื่อถ่วงเวลาทหารเปอร์เซียไว้ เพื่อให้ทัพกรีกหนีไปได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าในการรบครั้งนี้ ชาวสปาร์ตาจะสามารถสังหารทหารเปอร์เซียไปได้อย่างมากมาย รวมทั้งพระอนุชาสองพระองค์ของพระเจ้าเซอร์เซส แต่เนื่องจากมีกำลังพลที่น้อยกว่า ทำให้ในที่สุดกษัตริย์ลีโอไนดัสพร้อมกับทหารสปาร์ตา สามร้อย นายของพระองค์ก็ถูกสังหารจนสิ้น หลังจากทัพเปอร์เซียผ่านช่องเขาไปได้ กองทัพเปอร์เซียก็ได้เข้าโจมตีนครเอเธนส์ พร้อมกับนครอื่นๆอีกหลายนคร แต่ต่อมากองทัพเรือของเอเธนส์ที่นำโดยเทมิสโตเคิล สามารถเอาชนะกองทัพเรือของเปอร์เซียได้ที่ซาลามิส จนทำให้กองทัพของเปอร์เซียและกษัตริย์เซอร์เซสต้องถอยทัพกลับไปพร้อมกับความปราชัย ด้วยความโกรธแค้นของกษัตริย์เซอร์เซส ได้สั่งให้ทำการตัดหัวร่างอันไร้วิญญาณของกษัตริย์ลีโอไนดัส และนำไปตรึงไว้กับแผ่นไม้ กษัตริย์เซอร์เซสทรงรู้สึกสำนึกได้ในภายหลัง จึงสั่งให้ฝังศพของลีโอไนดัสอย่างสมพระเกียรติในบริเวณช่องเขา และอีก สี่สิบ ปีต่อมาศพของกษัตริย์ลีโอไนดัสนั้นได้ถูกส่งกลับคืนสู่สปาร์ตา บุคลิกภาพของลีโอไนดัส เขาเป็นผู้ชายที่เกิดและเติบโตในสปาร์ตา เขาเป็นคนที่ชอบกินมากๆ และเขาเชื่อว่าการใช้ความพยายามและการศึกษาและฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง เป็นทางลัดในการดึงตัวเองเข้าสู่ชัยชนะ และมันเชื่อมโยงกับการได้มาซึ่งชีวิตที่มีมนุษยธรรม กษัตริย์ลีโอไนดัส เข้าใจสภาพที่เป็นอยู่อย่างถูกต้อง ทำหน้าที่ servant ที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้านาย เว้นแต่เขานั้นจะมีทัศนคติที่ไม่สุภาพอย่างมาก ในปัจจุบันลีโอไนดัสได้กลายเป็นหน่วยคุ้มกันทางทหารที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะติดตามเจ้านายของเขาอย่างมีความสุข เพื่อที่จะช่วยโลก และเขาจะต่อสู้ในฐานะโล่นั่นเอง ความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เฮกเตอร์ แม้ว่าในสถานการณ์ของบุคคลนั้นจะแตกต่างกัน แต่ลีโอไนดัสก็เน้นย้ำว่าเฮกเตอร์นั้น ในฐานะของการต่อสู้และการป้องกัน เฮกเตอร์มีความคล้ายคลึงกับลีโอไนดัสเป็นอย่างมาก มาชูเคียไล เป็น servant ที่ถือโล่คล้ายๆกันกับตัวเอง ซึ่งลีโอไนดัสมองเธอด้วยสายตาเคารพอย่างแปลกประหลาด ถ้าฉันไม่ฝึกต่อแล้วก็ดูเหมือนว่าฉันจะทำให้เธอผิดหวังนะ บทบาทของลีโอไนดัส ลีโอไนดัสปรากฏตัวในเกม Fate Grand Order ในบทของเซปเทม และกิจกรรมคริสต์มาสรุ่นที่สองของอัลเทอร์จัง และเอกพจน์ที่เจ็ด Babylonia นั่นเอง ความสามารถเฉพาะคลาสของลีโอไนดัส การต่อต้านเวทมนต์ Magic Resistance ระดับ สี่ สามารถยกเลิกเวทที่มีคำร่ายสองบทลงมาได้ ความสามารถเฉพาะตัว ความภาคภูมิใจของผู้พิทักษ์ Pride of the Rear Guard ระดับ A ความสามารถนี้เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ จะทำให้ความสามารถในการต่อสู้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก การต่อสู้อย่างต่อเนื่อง Battle Continuation ระดับ A สามารถที่จะต่อสู้ได้ แม้จะได้รับบาดเจ็บจนถึงตาย Warrior War Cry ระดับ B สกิลเสริมกำลังใจ คล้ายกับเทคนิคการหายใจในคาราเต้ในการต่อสู้ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง เชอร์โมโพเร อิโนโมเทีย ผู้พิทักษ์แห่งประตูเพลิง
あとは我らにお任せを。モーロンラベ。命をここに。テルモピュライエノモタイヤ。
อิโนโมเทีย ผู้พิทักษ์แห่งประตูเพลิง ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ B เมื่อใช้ลีโอนิดัสจะเรียกร่างจำลองของทหารสปาร์ตาทั้ง สามร้อย นายออกมา โดยทหารที่เรียกออกมานั้นจะมีความทนทานอยู่แค่ระดับ C ถึง E เท่านั้น โดยร่างจำลองนี้จะสามารถทำการโจมตี รวมถึงป้องกันการโจมตีได้ในระดับหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของกษัตริย์ลีโอไนดัส กษัตริย์แห่งสปาร์ตาผู้ยิ่งใหญ่ ที่ปรากฏตัวใน Fate Babylonia นั่นเอง ก็ตัวละครตัวนี้แต่ก็เชื่อมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ